สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามานะคะ ดู random แรงใจ จากแม่หมอลิลลี่อีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปอ่านหน้าไพ่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่กัน ให้ทุกคนได้เห็นกันเหมือนทุกครั้งนะคะ เช่นเคยเนาะว่าเราได้สับไพ่จริงๆค่ะ แล้วการอ่านของลี่ลี่ไม่สามารถที่จะบอกทุกคนได้ก่อนเลยว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นมายังไงนะคะ ก็อยู่กับการที่เราได้อ่านหน้าไพ่นั้นจริงๆ อีกสักนิดหน่อยแล้วกันเนาะ ลองดูค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราสับไพ่อันนี้นะคะ ใครรู้สึกว่าถ้าช่วงนี้นานนะคะ ช่วงนี้แบบยาวไปก็สคิปข้ามผ่านไปเลยนะคะ เนาะ แต่ถ้าอยากที่จะฟังแม่หมอพูดเรื่อยๆแล้วแบบรู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ยก็มาฟังกันนะคะฝากกดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะคะ พลังงานดีๆนะก็อยากให้ทุกคนนะคะเซฟคลิปเก็บไว้หรือกดแชร์ออกไปก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ รับพลังงานดีๆนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อนดีกว่าว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างไหนดูซิ Lover คน happy อยู่ใช่ไหม happy อยู่หรือเปล่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ถ้าใครที่มีความรักเนาะก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะจับมือร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังกันในการสร้างสิ่งดีๆด้วยกันนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยลี่มองว่ามันเป็นช่วงที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะเป็นช่วงที่ไม่ได้ ทอดทิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยพลังงานคุณดีนะ พลังงานใบเนี้ย นะคะ บางคนมีคู่แล้วด้วยนะแล้วบางคนก็อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วด้วย จากพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะ พลังงานของฝั่งเขาล่ะ สามถ้วย มีบ้างนะคะที่ชีวิตคู่บางอย่างมันก็จะมีในเรื่องของการกระตุกกระตากกันบ้างเนาะแต่มันก็สลับกันค่ะ บางวันรู้สึก happy บางวันรู้สึกแบบ นิดนึง แต่ลี่มองว่าโดยรวมแล้วอะรู้สึกว่าไพ่ดีออกมาเยอะนะคะหรือพลังงานของตัวคุณก็ดีเนาะแต่มันเป็นไปได้นะไพ่ใบนี้ลี่มองว่าบางอย่างที่มันแบบ ติดอยู่ในใจเขาหรือมีบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้เล่าหรือบอกเรา แต่มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวเขาอะค่ะ ก็ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าอาการของเขามันแบบเป็นลักษณะของการที่ ต่อหน้าเราเขาอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าถึงเห็นถึงความสุขความสดใสความแบบร่าเริงเนาะแต่ คือจริงๆมันอาจจะมีบางเรื่องนะคะ ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากบอกเราเขาอยากให้เราและเขาอะรับรู้ถึงพลังงานแห่งความสุขมากกว่า สิ่งที่เขาไปเผชิญมา ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ใช่นะ เขาอาจจะไปเจอเรื่องอะไรบางอย่างในชีวิตที่มันรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ พลังงานคลิปนี้กลับรู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่มีคู่แล้วอะแล้วแบบได้มา เจอคลิปนี้อะค่ะ บางคนคบหากันเป็นแฟน บางคนอะก็อยู่ด้วยกันแบบฉันสามีภรรยาเลยด้วยนะ แล้วพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างอะ เฮ้ยดูคลิปนี้เรารู้สึกหลังจากที่พูดไปเรารู้สึก คุณจะไปสังเกตเขาใช่ไหม เอาลองสังเกตดูมันมีบางอย่างที่คุณก็อาจจะรู้สึกหรือสัมผัสบางอย่างได้นะคะ เพราะสิ่งที่เขาหยิบยื่นมาเนี่ยหรือเราหยิบยื่นมาดูมันเป็นแบบพลังงานสีดำเนาะนั่นแปลว่าโอกาสที่เขาจะมีเรื่องในใจหรือเรื่องที่แบบเก็บเอาไว้ไม่พูดกับเราเพื่ออยากให้เราสบายใจอ่ะมันมีอยู่นะ มันไม่ได้เกี่ยวกับมือที่สามด้วยลี่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบสิ่งที่เขาหนักใจแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ใช่ความรักอะค่ะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่แบบ ถ้าไพ่อยากจะแนะนำอะไรต่อ เขาติดกับในความคิดซึ่งถ้าเขายอมพูดออกมานะมันก็อาจจะแบบทำให้เขาสบายใจได้มากขึ้นนะ ลองจับจุดเขาดีๆค่ะเรียกว่าคุณรู้นะว่า คุณจะต้องแบบจับจุดเขายังไง แล้วก็พูดคุยกับเขายังไงให้เขาเปิดใจยอมรับ มานะคะต่อมาค่ะ เรื่องเงิน เรื่องเงินนะเรื่อง เกี่ยวกับด้านการเงินค่ะ ถ้าใบนี้เนาะนี่มองว่าชัดมาก ลองดูนะคะว่าคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่าการเงินเขาฝืดเคืองหรือตึงเครียดตึง หรือเปล่าอะไรเงี้ยลองดูค่ะ เนาะ ถ้าใครลองสังเกตดูรีว่าอาจจะชัดนะ เขาอาจจะไม่พูดค่ะแต่ว่าเราลองสังเกตด้วยสายตาของเราดู ไพ่ค่อนข้างออกมาคล้องจองกันมากเลยนะตอนแรกลี่จะไม่หยิบไพ่พันตาออกมาอ่านแล้วแต่แบบ ออกมาโอเคอยู่ ถ้าไพ่นี้ขึ้นมาเนี่ยลี่มองว่าคุณอาจจะต้องจับจ้องดูเขานิดนึงเนาะแต่อาจจะไม่ต้องกระโตกกระตากมากอย่างที่บอกไปแล้วก็ ลดในเรื่องของภาระของการที่แบบใช้จ่ายสิ้นเปลืองอะลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยอาจจะแบบอยู่ แบบเรามีซีนโรแมนติกหรือไปสวีทโรแมนติกได้แต่แบบอาจจะเป็นแบบ ไม่ต้องไปที่ที่มันฟุ่มเฟือยหรือใช้งบประมาณเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณช่วย save ได้หรือประหยัดได้เนี่ยลี่มองว่าดีนะและอีกอย่างหนึ่งพลังงานของคุณอ่ะมันก็เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเนาะลองดูค่ะว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้ไหมกับเขาและคุณนะคะแต่จริงๆมันไม่ใช่ปัญหากับเขาและคุณนะมันเป็นปัญหาของเขานั่นแหละแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เล่าให้คุณฟัง พลังงานเขา เนี่ย หน้าที่การงานการเงิน การที่พยายามเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้แล้วไม่พูดออกมานะคะ ยังไงต่อ ความหวาดกลัว คือลี่มองว่าถ้าตัวเขาเองเนี่ยถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะกลัวในเรื่องของ การงานที่มันไม่มั่นคงเศรษฐกิจที่มันไม่ดี นะคะแล้วเขามีความวิตกกังวลว่า พอตอนนี้มันเป็นสิ้นปีแล้วใช่ไหมคะทุกคนปีหน้าเนี่ยมันก็เครียด กังวล เหมือนกันนะคะหรือถ้าใบเนี้ยถ้าขึ้นมาลี่มองว่ามันเกี่ยวกับข้องกับโบนัสหรือเกี่ยวข้องกับ เงินที่โบนัสที่จะได้มันอาจจะไม่ได้แบบ ตามเท่าที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ลี่อ่านตามสิ่งที่ลี่รู้สึกหรืออ่านจากหน้าไพ่ออกมานะ แต่คุณจะบอกเขาเลยนะว่าไม่เป็นไรถ้ากรณีถ้าเขารู้สึกแบบนี้นะคุณจะบอกว่าไม่เป็นไรเลยนะคะ เรา เหมือนเป็นการปลอบใจเขาอะ มันเป็นการปลอบใจเขามันเป็นการที่แบบพูดอะไรบางอย่างให้เขามีพลังหรือมีการ มั่นใจมากขึ้นกลับมามีความมั่นใจจากคนที่แบบหลงทิศหลงทางแล้วก็รู้สึกแบบ หาทางออกไม่ได้แต่คุณจะมีวิธีในการที่แบบ หาทางออกหรือพูดได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดู ไพ่ที่ขึ้นมาที่รีบเปิดมาเนี่ยรีรู้สึกว่า มันเป็นไพ่หนึ่งดาบ แล้วก็ไพ่สี่ดาบ ขึ้นมาแบบเนี้ย คุณอาจจะเป็นการเฝ้ามองเขาอยู่ไกลๆนะไม่ต้องแบบไปจี้ถามเขาอะไรขนาดนั้นก็ได้แค่สังเกตการก็พอเนาะโอเค ครั้งนี้มันก็เป็นพลังงานที่แบบ เป็นคนมีคู่อะเนาะทุกคน ที่มีคู่ชัดเจนด้วยแล้วก็เป็นคู่รักหรือแบบเป็นคู่ที่แบบ เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันนะคะนะโอเคประมาณนี้ค่ะใครที่ชอบเข้ามาฟังคลิป random แลนใจนะคะก็ฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็พลังงานนี้ถ้าตรงกับใครแล้วมันใช่ก็ น้อมรับพลังงานนี้ไปนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ เอ๊ะไม่ใช่ ตอนนี้ลี่อัดคลิปก็เกือบเช้าแล้วเนาะทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะคะแบบได้ ขอให้แบบวันทั้งวันของคุณเป็นวันที่ดีของทุกคนเลยแล้วกันนะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ